ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ผัดไทย ยังไงครับเรื่องนี้
ครับผมครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังรับฟังอยู่นะครับผมครับเรื่องนี้ผมก็ต้องขออนุญาตอาจจะเกริ่นเยอะสักนิดนึงครับเพราะว่า เรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นกับผม เมื่อประมาณสัก20กว่าวันที่ผ่านมานี่
โอ้สดๆเลยนะ
ครับใช่แต่ว่า story เรื่องเนี้ยมันยาวกว่านั้นแต่ว่าผมมาเจอซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อืม
เหมือนไปเจอ เรื่องเก่าซ้ำอีกรอบหนึ่งพี่
อา
ครับ
ครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้พี่ ก็คือว่าก่อนที่ผมจะกลับมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย คือบ้านหลังนี้ผมสร้างใหม่เพิ่งเสร็จเมื่อประมาณ3
ครับ
ปีก่อน ครับแล้วผมก็กลับไปอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วก็ มาประจำเป็นพนักงานที่ประจำอยู่ในพื้นที่นี้ประมาณ5
อืม
อำเภอ
ครับ
ผมจะรับผิดชอบคนเดียวที่นี่ ครับแต่เมื่อ ประมาณเข้าพรรษาที่ผ่านมา จากเรื่องที่แล้วคือน้องผมคนหนึ่งคือเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตด้วยรถจักรยานยนต์ไป
อืม ครับ
ก็ทำให้งานทางโซนนู้นน่ะ มันดองไว้ประมาณ10 กว่าวันพี่
อืม
คือเขาก็ต้องการคนที่ ชำนาญนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกเลือกไปว่าไปช่วยทางนู้นก่อนได้ไหมสักประมาณสัก7-8 วันอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ให้งานมันบางๆหน่อยเพราะว่าคนใหม่ยังรับมาไม่ทัน
อืม
ครับถึงมีคนใหม่แล้วก็จริงแต่ว่าคนใหม่กับ จะเป็นประสบการณ์หรือว่าคนที่ทำงานมาก่อนนะก็ต้องไปสอนน้องๆเขาด้วยที่เข้ามาใหม่ด้วยพี่ผมก็เลยไปพี่
ครับ
คราวนี้ผมจะย้อนกลับไปสักนิดนึงคือ ก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่นี่เมื่อ3 ปีก่อนเนี่ยผมอยู่ตรงนั้นมาก่อน
อืม
ครับตรงที่ผมไปทำงานตรงนี้มาก่อน แล้วก็คราวนี้ การไปทำงานของผมเนี่ย ก็จะไปกลับ ปกตินี่แหละแต่ว่าเวลาไม่ค่อยเป็นเวลาหรอกครับ แต่มันจะมี เป็นเขาเรียกว่า ผมเรียกว่าเป็นพี่คนหนึ่งที่จะเรียกว่าเป็นชายเร่ร่อนก็ได้พี่
อา
ซึ่งจังหวะที่ผมเนี่ยกลับบ้านอย่างเงี้ยฮะ ส่วนใหญ่จะเจอเขาตอนเย็นตลอดเลยเขาจะอยู่แถวแถว ป้ายรถเมล์เหมือนเป็นที่นอนของเขาในตอนกลางคืนนะฮะ
อ๋อ ครับ
ใช่ครับแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยเราไม่เห็นเขานะ
อืม
ถ้าถึงจะผ่านมาตรงนั้นอีกทีมองไปก็ไม่เจอแต่ถ้าเป็นเวลาประมาณสัก2 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ย ถ้าผมกลับไปเนี่ยเจอ
เจอทุกวันเจอทุกวัน
ทุกวัน ครับอยู่ตรงนั้นแล้วจะอยู่แค่ตรงนั้นด้วย
เออๆ
แล้วคราวนี้ผมก็ ด้วยความที่แบบผมก็ไปกลับบางทีผม4 ทุ่มก็มี ตี 1ก็มี
ครับ
ผมยังรู้ว่าเขานอนตรงนั้น คราวนี้
อืม
ผมก็เวลาที่เราซื้อของจะเข้าบ้านซึ่งมันเป็นซอยที่ยาวอะพี่
ครับ
บางทีผมซื้อลูกชิ้นอะไรเงี้ยหรือว่า มีของกินมาด้วยหรือว่าลูกค้าให้มาหรือเป็นน้ำเป็นอะไรเงี้ยผมก็จะแวะให้ผู้ชายคนนี้พี่
อา
คราวนี้ผมถามเขาบอกว่าพี่กินข้าวหรือยัง เขาก็ส่ายหน้านะครับ ว่าไม่ได้กินผมก็จะยื่นให้คือครั้งแรกที่รู้จักกันน่ะ
ครับ
ผมไม่ได้คำพูดอะไรจากเขาเลย แต่พอเหตุการณ์มันนานๆไปเข้าผมเจอบางทีก็เจอบ้างเจอก็ให้บ้างบางทีผมรีบผมก็ไม่ได้แวะแต่ถ้าเกิดผมจำได้ว่า
อืม
เฮ้ยมีติดไม้ติดมือมามีขนมที่ลูกค้าให้มาผมจะแวะให้คนนี้กิน
อืม
ซึ่ง ผมดูแล้วคือเขาไม่ได้เป็นคน เป็นเร่ร่อนแต่ไม่ใช่เป็นคนที่แบบเสียสติอะพี่
ไม่ใช่คนบ้า
ไม่ใช่คนบ้าครับ
เออๆๆ
แต่ว่าทรงก็คือแบบว่า
ทรงนั้นเลย
ผมเนี่ย ตรงนั้นเลยไม่ได้ตัดผมตัดเผ้าชุดเดิมเลยคราวเนี้ย
อืม คุย รู้เรื่อง
รู้เรื่องครับ
อา
ผมเคยถามเขาว่า พี่เข้าใจผมใช่ไหม เขาพยักหน้านะพี่แต่
ครับ
พอผมบอกว่านั้นพี่พูดกับผมได้ไหม
เออ
เขาส่ายหน้าครับ
อ้าว
เหมือนเขารู้แต่เขาไม่พูดหรือเปล่าซึ่งผมดูจากหน้าตาเขาแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่
เออ
เป็นรุ่นน้องผม
อืมครับ
ก็คือผมยังคิดเลยว่าถ้าเกิดพามาตัดผมแต่งตัวแบบดีๆหน่อยพี่ผมว่าคนเนี้ย หล่อเลย
โอ้
หล่อเลย
ครับ
ทั้งส่วนสูงทั้งหน้าตาอะไรเงี้ยแต่ก็เป็น story ของผมที่แบบ จำเขาได้อะเห็นนะปุ๊บเนี่ยคือ บางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าที่จะไปนั่งตรงนั้นป้ายรถเมล์
ครับ
หรือว่าจะเดินผ่านด้วยซ้ำไป
อืม
คือหมาก็ยังเห่าผู้ชายคนเนี้ยนะ ไปที่ไหนหมาก็จะเห่าเขาตลอดเลยแต่ว่าผมกล้านั่งคุยกับเขาใกล้ๆครับพี่
เออ อืม
แบบว่าบ่อยเจอกันบ่อยคราวนี้เมื่อเวลาผ่านไป ผมกลับมา ผมก็มีบ้านใหม่ผมก็ย้ายมาที่นี่ ครับเราก็จะเป็นน้องคนนั้นที่เขาทำงานแทนผมและเขาเสียไป
ครับ
คราวนี้ เมื่อน้องเขาเสียไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยจะต้องย้ายไปช่วยงานประมาณที่ตกลงกันไว้นะครับประมาณ2 สัปดาห์ ครับผมก็เลย
อืม
ได้กลับไปเจอกับผู้ชายคนนี้อีกที
ครับ
คนเร่ร่อนเนี่ย
อา
คราวนี้ผมก็ทำงานไปวันนั้น เป็นวันแรกที่ผมจะต้องไปเคลียร์งานซึ่งงานมันเยอะมากงานมันคืองานมันดองเยอะมากเลย
ครับ
ผมก็ เข้าออฟฟิศปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ไปดูงานแล้วก็จะเลือกตัวที่ว่า ต้องมาเอาก่อนเลยเอาที่ว่า
อืม
เร่งก่อนเอางานที่เร่งรีบก่อนแล้วก็ค่อยไล่มาตามลำดับ
ครับ
แต่ว่าวันนั้นน่ะผมตื่นนอนมาผมรู้สึกว่า ตาผมเนี่ยกระตุกข้างขวาตลอดตั้งแต่อาบน้ำแต่งตัวออกจากบ้านเลยนะพี่
ครับ
ผมก็โอ้ทำไมกระตุกแรงอย่างนี้มันจะ คือผมก็ถือเคสนะพี่ว่า มันจะมีเหตุอะไรกันมาบอกว่าเนี่ย
อืม
และอีกอย่างเส้นทางเนี้ย มันเป็นเส้นทางที่น้องผมเนี่ยเสียชีวิตด้วย
อืม
ผมยังคิดในใจเลยบอกว่าถ้าผมเอารถคันนี้วิ่งมันจะจำรถผมได้แล้วมันจะหลอกผมไหม
ครับเออ
คือผมคิดอะผมคิดว่าเฮ้ย
อืม
ผมได้ผมก็กลับไปวิ่งงาน
โอ้คุณแจ็คสัญญาณหาย
ผมก็ไม่คิดหรอก ผมก็คิดว่า
อา
เราก็เลือกเวลาตอนกลางวันสิ
อา
มันคงไม่เจอกันง่ายๆหรอกผมก็ต้องเลี่ยงตอนกลางวันไปตรงนั้นอย่างเงี้ย
ครับ
ครับคราวนี้ผม สรุปว่าวันนั้นผมได้รับงานมา เคสแรกที่ผมติดปัญหาเลยก็คือลูกค้าเขาส่งพิกัดมาว่าให้ผมไปที่เนี่ย
อืม
ผมขับรถเข้าไปตามพิกัดเลยแล้วก็โทรถามก่อนเลยว่า พี่อยู่ทั้งวันไหม ผมน่าจะไปถึงช่วงประมาณไม่น่าเกินบ่าย 3นะพี่
ครับ
เขาบอกมาเลยเอาอย่างนั้นเดี๋ยว add ไลน์กันไว้แล้วแต่พี่ส่งโลให้ เขาพูดดีทุกอย่างเลยแล้วก็ส่ง location มาให้ผม ผมก็ ไปตามที่เขาบอกเลย
อืม
คราวนี้พอไปถึงที่ วิ่งเข้าไปอ่ะ มันไปจอดอยู่ที่วัดพี่
ไปถึงไปที่วัด
ซึ่งสุดที่วัดและอยู่ตรงหน้าเมรุพอดีเลยพี่
โอ้
คราวนี้ผม
โอ้สัญญาณคุณแจ็คคุณแจ็ค
ฮัลโหลครับ
อาๆไปถึงตรงเมรุพอดี
ครับผม คราวนี้ผมก็ จอดเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ไลน์เพื่อจะส่งข้อความว่าพี่ผมถึงแล้วนะ
อามาถึงแล้ว
ซึ่งมัน ครับ ซึ่งมันไม่มีการตอบกลับมาพี่
อา
คราวนี้ผมก็โทรเข้าไปเลยผมก็โทรเข้าไป จะบอกว่าพี่ผมมาถึงแล้วแต่ว่า พี่ปักผิดหรือเปล่าตรงนี้มันเป็นหน้าเมรุพอดีเลยนะ
อือเออ
อยู่หน้าเมรุเลยพี่แบบประตูทางขึ้นเมรุเลยแต่ว่าคราวนี้มันไม่มีใครอยู่ ในแถวๆนั้นให้ผมถามได้เลย
ครับ
ครับผมก็เลยโทรไปคราวนี้ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถ ติดต่อได้ในขณะนี้
ติดต่อได้โอ๊ย
ผมเลยโอ้โหไปแล้ว แล้วเคสนี้ แล้วคือผมก็โทรกลับมาบอกงานติดปัญหาจะทำยังไงดีผมติดต่อลูกค้าไม่ได้ผมต้องไปแล้วนะ
ครับ
สรุปว่าผมก็ต้องทิ้งเคสนี้ไปผมเซ็งมากเลยเพราะว่าผมเนี่ย ต้องขับรถไปหาเขาเนี่ยจากที่ผมไปจากเมื่อกี้มันไม่น่าต่ำกว่า60 กิโลเพื่อจะไปหาคนคนนี้นะพี่ไกลมากเลย
โอ้โฮ ไกลนะ เออไกลนะ
ใช่แล้วคราวนี้มันบ่ายสาม แล้วผมยังเหลือลูกค้าอีก2 คนผมก็เลยต้องตีมาเคลียร์งานกับลูกค้าอีก2 คนที่เหลือซึ่ง มันก็เป็นช่วงเสร็จประมาณ 6:30ได้พี่
อืมครับ
ซึ่ง ก็ต้องเผื่อเวลาที่ผมจะต้องขับรถกลับมาที่บ้านผมอีก
อืม
ซึ่งมันก็ค่ำสรุปว่ามันก็ต้องค่ำจนได้เลยพี่
ครับ
คราวนี้มันก็ต้องผ่านเส้นทางเนี่ย เส้นทางที่น้องชายผมเสียไปเนี่ย ผมก็ขับไปผมก็คิดว่า ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยถ้าเจอก็มีเรื่องมาเล่าให้พี่ฟังในรายการนะผมก็คิดงี้นะ
เออเออๆครับ
เพราะว่ามันเปียกๆเลยมันเพิ่งจะนั่นแบบเปียกๆเลยผมก็
อืม
โอเคถ้าเจอก็อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมก็ขับไปแล้วก็ผมฟังเพลงไปด้วยคือทำ
อืม
ผมมันขับรถแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยก็คราวนี้พอไปถึงตรงจุดนั้นจริงๆเนี่ย มันก็ ผมก็มองนะพี่
อืม
มองดูว่าแต่เราไม่รู้ว่าเขาตายตรงไหนหรอกแต่คือมันบอกบริเวณเนี้ย ผมก็มองซ้ายขวาเฮ้ย2 ทุ่มประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วอะ
ครับ
ผมไม่เจออะไรนะผมก็ โล่งอกไป ก็คือ ไม่เจออะไร คราวเนี้ย พอ ไปถึงประมาณสักจะถึงบ้านแล้วประมาณ3 ทุ่ม มีน้องคนหนึ่งโทรเข้ามาพี่
อืม
โทรเข้ามาบอกผมว่า พี่ ไม่เห็นมาเลยได้ข่าวว่าวันนี้มาทำงานที่นี่วันแรกเหรอ กลับมาทำงานใหม่แล้วพี่เป็นพนักงานใหม่ใช่ไหมโทรมาแซวผมมาพี่
ครับ
คราวเนี้ยไอ้น้องคนเนี้ยแฟนเขาเนี่ยเป็นท้องแก่พี่
อืม
ท้องแก่แล้วคราวเนี้ยผมก็เลยวะก็ไม่ได้มาหาน้องมันตั้งแต่จนจะคลอดแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยเข้าบ้านก็ได้ พอดีผมเห็นทุเรียนมันอยู่ ข้างทางอะพี่ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะเดี๋ยวซื้อทุเรียนไปฝากแม่
อืม
แฟนของน้องนี่สักหน่อยละกัน
ครับ
ถือว่าก็ไปเยี่ยมด้วยคราวนี้พอผมขับรถไปพี่ขับรถไปแล้วไปจอดเนี่ยที่หน้าบ้านน้องคนเนี้ย ปุ๊บสรุปว่าไอ้นั่นก็ เดินออกมาพอดีเอ้าพี่ โอ้มาได้ไงเนี่ยทำไมไม่บอกก่อน พอดีเลยพี่แฟนผมอยากกินผัดไทยพอดี
อืม
เพราะว่าเขาท้องประมาณ9 เดือนแล้วพี่คือท้องแก่มากแล้ว
โอ้โฮ จะคลอดแล้วอะเออ
แล้วอยากกินด้วยแล้วเมื่อกี้ก็บอกโอ้แล้วเมื่อกี้ไม่โทรบอกพี่วะพี่จะได้ซื้อเข้ามาเลยมันเพิ่งอยากกินเดี๋ยวนี้พี่แล้วผมต้องไปแต่เอางี้เดี๋ยวผมยืมรถมอเตอร์ไซค์พี่แป๊บนึงนะ
อืม
หน้าปากซอยพี่เดี๋ยวผมมาแต่พี่อยู่นี่ก่อน ผมก็ โอเคโอเค ผมก็เข้าไปคุยกับน้องผู้หญิงซึ่งบ้านหลังเนี้ยมีน้องผู้หญิงแล้วก็มีเป็นแม่ของเจ้าเนี่ยอีกคนหนึ่งครับแกก็อายุเยอะแล้วแหละ
ครับ
ครับแล้วก็มีรถ มันก็เอารถผมไปขับไปซื้อผัดไทยพี่
อืม
คราวเนี้ยจังหวะที่มันไปซื้อผัดไทยเสร็จนะ แล้วมันก็ เซเว่นเพื่อจะไปซื้อน้ำอะไรมาให้ผมกินเนี่ย
ครับ
สรุปว่ามันไม่ได้ชักกุญแจรถออก
อา
ผมเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะที่ผมพูดนี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วมันคิดว่าจะเข้าไปแป๊บเดียวแล้วมันลืม
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้ชักออกเสร็จปุ๊บคราวนี้ออกมาไม่เจอรถผม
อืม
คราวเนี้ยผมจังหวะนั้นตอนที่ผมอยู่กับที่บ้านน้องมันเนี่ย แฟนของไอ้เจ้าเนี่ยดันบอกว่าปวดท้องขึ้นมาพอดีพี่
ครับ
ปวดท้องที่แบบว่าเหมือนกับว่าคนปวดท้องอ่ะปวดท้องคลอดเลยอ่ะพี่
เออๆจะคลอด
คราวเนี้ยผมก็เฮ้ยตายแล้วทำไงเนี่ยผมก็เลยโทรศัพท์ไปหายเนี่ยซึ่งไอ้นั่นก็คงจะกำลัง ยังไม่รู้เลยหรือว่ากำลังรู้ว่ารถหายอยู่
อืม
ซึ่งมันไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเพราะมันบอกมันจะไปแป๊บเดียวผมโทรไปโทรศัพท์มันก็ดังอยู่ข้างๆตรงโซฟาใกล้เนี่ย
ครับ
ผมเลยบอกสวยแล้วทำไงดี เอาอย่างนี้ ไปเดี๋ยวพี่พาไปเลยแล้วก็เอาแม่ไปด้วยก็คือไป3 คนแล้วเอากุญแจรถใหญ่อะ ก็ขับออกมาพี่
อืม
พอจังหวะที่ถอยรถออกมาเปิด ต่อ วินมอเตอร์ไซค์กลับมา
อืม
บอกพี่ แจ็ค รถพี่หายว่ะพี่ผมไม่ได้ชักกุญแจออกมา
อ้าว
แต่มันมีรถอีกคันนึงมันเหมือนกับพี่เลย มันจอดอยู่มันเหมือนกันสีเดียวกันเลยพี่แต่ว่ามันล็อกคออยู่
เออ อา
ผมก็เลยบอกเอา
ซวย
ทำยังไงอะทีเนี้ย
<chuckles> เออ
เฮ้ยเอางี้ รีบไปส่งแฟนก่อนเดี๋ยวพี่ติดรถไปด้วยมันอยู่ตรงไหนอะอยู่เซเว่นนี้เหรอเดี๋ยวพี่ไปลงตรงเซเว่นก็ได้แล้วเรารีบพาแฟนเข้าไปที่โรงพยาบาลเลยนะ ผมก็พูดอย่างเงี้ยฮะพอนั่งรถออกไปเสร็จปุ๊บผมก็ให้น้องไปเลยแล้วผมก็ลงตรงนั้น ผมก็ไปยืน ตอนแรกผมคิดว่าผมจะแจ้งความเลยไหม จะโทรแจ้งเหตุก่อนว่ารถหายแต่คราวนี้ผมเห็นว่ามันมีรถคันหนึ่งที่มันเหมือนกับของผมจริง
อืม
สีเดียวกันเลยแต่ทะเบียนไม่ใช่เท่านั้นเอง
ครับ
ผมก็เลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยืนรอตรงนี้สักพักหนึ่งก่อน เผื่อมันมีอะไรผิดสังเกตหรืออะไรแล้วเราคิดว่าอ่ะสัก5 นาทีเนี่ย มันอาจจะ ขับผิดไปหรือเปล่ามีคนแบบขับรถคันนี้ไปเปล่าเพราะกุญแจมันเสียบหรือโดนขโมยมีสองอย่างที่ผมคิดในแง่ดีเอาไว้เผื่อไว้นิดนึงอะพี่
อืม
จังหวะที่ผมรออยู่ต้องคิดว่าจะกดโทรศัพท์ ให้แบบว่า โทรไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นั่นแล้วจะบอกว่าพอจะช่วยได้ไหมเนี่ยเพราะว่ารถหาย
ครับ
มันมีรถมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยขับมา
อุ๊ย
จริงๆพี่แต่มาสามคน
เออ อา
เขาเนี่ยก็พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มาจอดตรงรถไอ้คันที่เหมือนกับผมเนี่ยพี่
ครับ
แล้วก็ลง จอดละมาแล้วก็ลงพอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เดินเข้าไปเลยแต่ผมก็คิดในใจอยู่นะถ้าเป็นแก๊งลักรถหรืออะไรเนี่ยผม3-1ผมเสียเปรียบผมแกล้งทำเป็นเดินไปใกล้ๆแล้วอยากจะฟังว่าเขาคุยอะไรกันก่อน
เออๆ ครับ
สรุปว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นแบบ อายุประมาณไม่น่าจะเกิน22 23เป็นเด็ก เรียนมหาลัยอะพี่ประมาณนี้
อืม
แล้วก็หน้าตาแตกตื่นโหไปเอารถพี่เขามาตายแล้วป่านนี้พี่เขานี่หรือเปล่าเนี่ยคือ
อา
สรุปง่ายๆคือขอโทษกันเพราะว่าไอ้คนนึงเนี่ยที่มันเอารถไปเนี่ยคือมันอ่ะขับรถไอ้คันนี้มา
ครับ
และมันก็ยืมรถเขามาด้วยแล้วคราวนี้มันดัน ไม่ดูว่ากุญแจเนี่ยคือเห็นปุ๊บแล้วมันก็สตาร์ทรถผมไปเลยไงพี่
อ๋อ
แล้วขับไปพอขับไปปุ๊บจึงรู้ว่ามีกุญแจอีกดอกนึงอยู่ในกระเป๋ากางเกง
<chuckles> เออๆ
คราวนี้เพื่อนมันก็บอกเฮ้ย รีบรีบรีบมาเลยรีบมาคืนเลยไม่งั้นตายแน่เลยโอ้เดี๋ยวเขาแจ้งความมายุ่งว่าขโมยของ
ครับ เออๆครับ
คราวนี้ผมก็โอเค ได้รถคืนมาแล้วผมว่าโอ้วันนี้ก็
โล่ง
ไปหาลูกค้าก็
อืม
โดนเท แล้วก็มาไอ้นี่ก็ มาแล้ววันเนี้ยเขม็นตาข้างขวาเนี่ย
อืม
ว่าแล้วต้องเจอเรื่องแปลกๆยังดีที่ได้รถคืนกลับมา
ครับ
ผมก็เลย โทรกลับไปพี่ โทรกลับไปที่น้องบอกพี่ได้รถแล้วนะเว้ยพอดีเขาสับไปอ่ะเขามาคืนพอดีแหละ
อืม
เป็นไรบ้างอ่ะ พี่ต้องตามไปไหม อ๋อไม่เป็นไรพี่เขามาดูเฉยๆว่าปวดท้องก็ใกล้น่าจะใกล้คลอดแล้วแหละพี่ ก็จะน่าจะคืนนี้อ่ะผมบอก โอเคถ้าอย่างนั้นอยู่เป็นเพื่อนแฟนเลยแล้วกัน ไม่เป็นไร แต่คราวเนี้ย ในรถที่พอมาเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เจ้านั่นมันรู้คือมันมีถุงผัดไทยห้อยอยู่ที่รถอยู่ถุงนึง
รถเรานะ
ซึ่งมันซื้อมาแล้วใช่
อา
ซื้อมาเตรียมจะให้แฟนแต่ไอเนี่ยดันไม่ดูเลยแล้วขับไปก่อนแล้วลืม
ลืม ครับ
แล้วคราวเนี้ยมันก็ขับมาพร้อมกับถุงผัดไทยอันเนี้ยพี่
อืม
ผมก็เลย อ้าว กลับบ้านดีกว่าเว้ย แต่คราวเนี้ยเห็นถุงผัดไทยถุงหนึ่งแล้ว
ครับ
ผมก็ ตอนแรกคิดว่ามันกินอะไรไม่ลงอะเพราะมันเหนื่อยแล้วมันเสียเวลากับเรื่องนี้มา
อืม
ผมก็เลยคิดถึง กับผู้ชายคนนี้พี่ที่เป็นคนเร่ร่อน
อ๋อครับเออๆ
ใช่ว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผัดไทยถุงนี้เดี๋ยวยังไงจะกลับเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวเอาแวะไป ให้เขาแล้วกัน
อืมๆ
ผมก็ขับกลับเลยพี่เตรียมว่า ข้าวปลาก็ไม่เป็นไรแล้วไม่อยากกินเท่าไหร่ คราวนี้ขับไปพี่ผมก็ไปเจอ คือป้ายรถเมล์ไม่มีแกนอนวันนี้ซึ่งปกติแกจะนอน 3-4 ทุ่มแต่วันนี้ไม่เจอ
อืม
แต่ใกล้ๆไป ผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ว่า อยู่ตรงมันจะมีถัง สีใบ
อา
นั่งอยู่ ผมก็ใกล้ๆแล้วค่อยชะลอรถดูแต่ก็ด้วยมารยาทผมก็ไม่ได้เอาไฟฉายหรือว่าให้โดนหน้าเขาหรอกแต่ก็รู้ว่าน่าจะใช่แหละผมก็เลย
อืม
มาจอดรถ
ครับ
ก็บอกว่าเอ้าพี่ ผมก็เรียกเขาพี่นั่นแหละถึงเขาจะเป็นน้องแต่ผมก็เรียกพี่ไปก่อนด้วยมารยาทผมบอกว่าพี่ นี่ผมมีผัดไทยมาฝาก
เออ
เรียกอันนี้เลย สรุปว่าเขา ดีใจมากเลยนะพี่ที่เขาเห็นผมอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับ
เพราะว่าผมไม่เจอแกมา3 ปีแล้วนะ
โอ้โฮ3ปี
วันนี้วันแรกของการทำงานผมนะ
เออ
แล้วผมกลับมาวันนี้เมื่อตอนเช้านะผมไม่เห็นแกแต่เนี่ยผมกลับมาปุ๊บเขาจำผมได้เขาดีใจแล้วเป็นคำแรกเลยบอกว่า ผมได้ยินจากปากเขาบอก กลับมาแล้วเหรอ
อืม
กลับมาแล้วเหรอ ผม นี่พี่ก็พูดได้ดีกว่า
เออ
คราวนี้ผมก็มีนะ
โอ้สัญญาณคุณแจ็ค
ฮัลโหล
ครับ
ครับผม
พี่เขาดีใจแล้วพูดได้เหรออา
เขาพูดได้เขาบอกว่ากลับมาแล้วเหรอ
เออ
คือเขาจำผมได้อะผมก็ดีใจผมก็ให้ผัดไทยไปกับน้ำขวดหนึ่งพี่
ครับ
สรุปว่า พอเขาได้ผัดไทยจากผมเนี่ยเขาดีใจมากแล้วเขาก็แกะกินเลยนะแต่ที่ผมสังเกตคือเขาน่าจะคือเขาใช้ตะเกียบคล่องมากเลยพี่
อา
ซึ่ง ถ้าเป็นคนแบบ ว่าเป็นคนบ้าเนี่ยผมว่าเขาน่าจะใช้มือกินเลยนะ
อืมๆครับแต่ใช้ตะเกียบ
อันนี้คือผม ใช้ตะเกียบแล้วใช้คล่องด้วยเหมือนคนจีนแบบเป็นลูกคนจีนเลยประมาณเนี้ย
ครับ เออ
ที่ผมปุ๊บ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 ไปแล้วก็อยู่ว่าไม่รู้นะ
ครับ
ผมก็เก็บความสงสัยนั้นแล้วแหละแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า มันก็เราก็คงไม่ได้ไปยึดติดอะไรกับเขาหรอกว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหนแค่วันนี้เขาอิ่มท้องเราก็ดีใจแล้ว
ครับ
ผมก็ขับกลับไปพี่ ขับเข้าไปที่บ้าน
อืม
คราวนี้พอเที่ยงคืนเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องขับรถออกไปรับแฟนผมอีกทีนึงเพราะแฟนผมเป็นพยาบาลแล้วแกเลิกเที่ยงคืน
ครับ
ประมาณเที่ยงคืนครึ่งเนี่ย มา ออกมาคราวนี้ผมก็เห็น คนหนึ่งนั่งที่ป้ายรถเมล์แต่ไม่ใช่คนคนนี้นะ
อืม
ไม่ใช่คนเร่ร่อนนะพี่
ครับ
ครับผมก็ไปไหนอะทุกทีเมื่อก่อนก็นอนตรงนี้หรือว่าตอนนี้มาแย่งที่เปล่าผมก็ดูเอ้านี่ก็คนดีๆไม่ใช่คนบ้านี่
อา
ผมก็ไปแล้วคราวนี้ผมก็เลยเล่าเรื่องละตอนที่ไปรับแฟนอ่ะผมก็เล่าเรื่องราวให้แฟนฟังว่าโอ้โหวันนี้เหนื่อยมากเลย แล้วไอ้เนี่ยจะคลอดแล้วเนี่ย แล้วก็อยู่โรงพยาบาลเดียวกันกับที่แฟนผม ที่ไปเนี่ยคือจะไปดูน้องกันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับดีแหละ
ครับ
ผมก็ไปดูเสร็จปุ๊บผมก็คุยเรื่องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้คุยเรื่องผู้ชายเร่ร่อนคนนี้นะพี่
อืม
เพราะว่าปกติผมบอก เวลาผ่านไป จนจะครบขวบสัปดาห์
ครับ
คือผมจะต้องเสร็จละงานผมเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องกลับมาทางนี้แล้วมาดูแลลูกผมก็โอเคผมช่วยได้แค่นี้นะตามที่
อืม
ถ้าต่อไปก็คิวคนอื่นละ
ครับ
สรุปว่าวันนั้นผมขับ จากเลิกงานในวันสิ้นสุดนะผมก็คิดว่าผมจะตีรถจากทางนู้นอ่ะทางอำเภอนู้นอ่ะมาที่ผมอยู่เนี่ยมันประมาณ120โลนะมันห่างกัน
ครับ
ผมก็ แฟนผมก็จะมาด้วยเลยจะมาหาลูกด้วย ผมก็ขับรถกลับมา ผมก็เลยบอก พี่คนเนี้ยวันนั้นที่ขนอนที่เป็นคนใบ้ตรงเนี้ยจำได้ไหมที่เป็นคนเร่ร่อนอ่ะ
เออๆๆ
ใช้ตะเกียบเก่งมากเลยนะเก่งกว่าเราอีกนะ
ครับ
พี่คนไหน เอากับคนที่เราซื้อพวกขนมพวกอะไรมาฝากมันไปไงที่อยู่ตรงนี้ตลอดอ่ะ เราลืมเล่าให้เธอฟังไป
เฮ้ย
วันนั้นวันที่มาเก็บแกคือแกตายแล้วนะตั้ง 3-4 เดือนแล้วแต่คิดว่าไม่ได้เล่าให้ฟัง
เฮ้ย เออ
เพราะว่าคิดว่ามันยุ่งแล้วก็ไม่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่คือมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวพี่
ใช่มัน
แต่ผมพูดออกไปถ้าเกิดว่าผมไม่พูดช็อตนี้ออกไปนะผมก็ไม่รู้นะว่าผู้ชายคนนี้ตายไปแล้ว
เออ
ซึ่งผมได้ยินก็เฮ้ย จะบ้าหรือเปล่า
ตายไปนาน
มันจะใช้ได้ยังไง
ตายไปนานแค่ไหนอะ
ประมาณสัก 3-4 เดือนก่อนนะพี่
อ้อๆครับ
ก่อนที่ผมจะกลับมา ผมก็เลยเอางี้เดี๋ยวเราช่วยกันดูเลยนะถ้าแกยังอยู่แถวนี้อยู่อะเราต้องเห็นแกแน่ ผมก็ ตัดสินใจพอแกพูดอย่างนั้นผมก็ เข้าข้างทางก่อนเพราะผมไม่เชื่อพี่เพราะว่าผมเพิ่งจะเจอมาเมื่อประมาณ
อื ม เออๆครับ
7 วันก่อนได้อะ ผมก็ตัดสินใจเดินไปที่ป้ายรถเมล์เลย
โอ้โฮ
ผมไปเจอเดินไปที่ป้ายรถเมล์แล้วก็จะมีถังขยะที่ผมไปเจอแล้วเอาผัดไทยห่อนี้ให้เขา
เออ
สรุปว่าผมเจอ
เจอ
กล่องผัดไทยผมจริงๆพี่
อ้าว
แต่มันไม่อยู่ตรงนั้นเพราะว่าปกติอะถ้าเป็นอันเนี้ยมันต้องมีเทศบาลหรืออะไรมา
เก็บ
ไทยคือเก็บขยะไปทุกวันอะมันไม่น่าอยู่ขนาดนี้พี่
อา ใช่มันต้องม
คือผมี
สัตว์หรืออะไรบ้างมากิน
ใช่ ใช่ครับ
อา
กล่องผัดไทยนั้น เก็บเอาไว้ แบบ ห้อยเอาไว้แบบผมแบบอะไรมาเลยพี่ซึ่งเป็นผัดไทยที่
โอ้ๆสัญญาณสัญญาณ
ฮัลโหลครับ
สัญญาณคือเจอกล่องผัดไทยทำไมนะ
กล่องผัดไทยที่ยังมีผัดไทยอยู่เต็มเลยพี่
โอ้คือ
ทั้งที่
ครบเลย เออ
ไม่มีใครเก็บไปไม่มีหมามากินเลย
เออแปลก
เนี่ยแปลกคือผมแปลกตรงนี้เลย ซึ่งมันจะเป็นไปได้ไงที่เขาจะไม่เห็นกล่องผัดไทยเนี่ย
อืม
แล้วที่มันแปลกก็คือมันไม่ได้แปลกหรอกคือเขาอยู่เขาตายไปแล้วคราวเนี้ยผมก็เลยบอกว่า ไม่เจอหรอกแต่เห็นกล่องผัดไทยยังอยู่ที่เดิมเลยนะ
อืม
เอาเป็นว่ายังไง ช่วยสืบให้หน่อยได้ไหม ว่ามันเป็นคนเดียวกันจริงหรือเปล่า
เออ
ผมก็กลับบ้านมาคราวเนี้ยเวลามันผ่านไปพี่จนถึงทุกวันเนี่ยผมได้รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเขาเสียไปแล้ว
เสียจ
เมื่อประมาณ
เออ
4 เดือนก่อนจริงแล้วก็เขาเสียเพราะว่า เหมือนกับว่าเขา หายใจแล้วมันไม่ทันหรือว่ามันเป็นระบบหายใจของเขาอะเพราะว่าไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งอะ
อืม
เขากินอะไรเข้าไปในร่างกายเขาบ้างอะพี่
ทั้งฝุ่นทั้งอะไรเงี้ยเนาะอืมๆ
ใช่ซึ่งผมยังผมแฟนผมอะยังเคยเอาเสื้อผ้าของผมที่ไม่ใช้แล้วไปให้แกประมาณ6-7
ครับ
ชุดนะพี่เพราะว่าให้แกเปลี่ยน
ครับ
เพราะว่าผมเห็นแกมีขันน้ำด้วยนะ
อืม
มีขันน้ำด้วยแต่เราไม่รู้ว่าแกไปอาบน้ำตรงไหนหรอกแต่ว่าเนื้อตัวแกก็หมอมแมมอาบแล้วก็เหมือนไม่ได้อาบแต่ผมเนี่ยไม่เคยสระแน่นอน100%เลย
ครับ
ครับ ก็เรื่องราวเนี่ยก็มีมันผมให้มันเป็นตอน story สั้นๆเพราะว่าผมคิดว่า
อืม
คนที่ เราไม่คิดอะไรในใจกับเขาอะนะไม่คิดว่าจะได้กลับมาแล้วเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วเห็นเขาตายคือเป็นคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งอะพี่
ครับ เออ
ซึ่งคราวเนี้ย จากที่คิดว่าไอ้นัด น้องผมที่ผมจะเจอมันไอ้ตรงนั้นที่ผมคาดหวังไว้นะสัปดาห์หนึ่งว่าจะเจอน้องคนเนี้ยไม่เจอ
ครับไม่เจอ
แต่มาเจอช็อตนี้
อืม
มันก็เลย เป็นเรื่องราวมาให้พี่ฟัง
ครับ
นี่แหละครับ
เออ
ครับผม
เขาเรียกว่าบางครั้งอะนะคนที่ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรกันเลยอะแต่มีน้ำใจให้กันแค่ ผัดไทยแค่ห่อเดียวหรือน้ำแค่ขวดเดียวอะบางครั้ง เขาจำแล้วก็ มันเหมือนกับเป็น เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งดีๆที่ยื่นให้กันอะนะเออเขาก็เหมือนกันเขาก็อาจจะมองว่า ทุกคนที่เห็นเขาที่นั่งอยู่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่มีใครสนใจเขาเลยแต่มีคุณแจ็ค แค่คนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็นใครก็ไม่รู้ยื่น ของกินให้แล้วก็ มากี่ครั้ง มาเจอเขาเนี่ยก็ทักทายอยู่ตลอดเวลาเขาก็เหมือนกับ เพื่อนคนหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งคุณแจ็คบอกว่าคุยรู้เรื่องด้วย นั่นก็แปลว่าเขาไม่ได้เป็นคนบ้าหรือว่าเป็นคนที่สติไม่ดี แต่
ใช่ครับ
อาจจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาต้อง มาอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ใช่
แล้ว
คือผมไม่เคยเห็นเขาขอไอ้ร้านค้าหรือว่าจะเป็นร้านอาหารที่เป็นคือ
อืม
ไม่เคยเห็นเขาเดินไปขออะไรกับคนอื่นนะ
คือไม่ขอใครกิน
ผมไม่รู้ว่าเขาใช้สตังค์เป็นหรือเปล่าใช่ใช่พี่
อืมๆแล้ว
ไม่ขอกินด้วยนะครับ
เออบางครั้งเขาอาจจะ ไม่รู้นะอาจจะเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าคนไร้บ้านหรืออาจจะเป็นคนที่ เกิด สิ่งบางอย่างกับในชีวิตของเขาจนเขาไม่อยากทำอะไรเลยก็มีนะเคยได้ยินเรื่องราว ของคนประเภทนี้มาพอสมควรกับการที่เสีย คนรักไปแล้วตัวเองหมดอาลัยตายอยากไม่ทำอะไรเลย นอนอยู่ข้างทางอะไรแบบนี้ก็มี นะแล้วหลังจากนั้นคือ
ใช่
คุณแจ็คบอกว่าไม่ได้เจอเขา3 ปีเต็มๆเลยเหรอ
ก็คือผม จะบางทีอาจจะกลับไปหาแฟนบ้างอย่างเงี้ยพี่ก็คือผมมันไม่อยู่ที่เนี่ย
แต่ไม่ได้แวะไปหาเขา
แต่ไม่ก็คือไปเนี่ยไปช่วงกลางวันนะไม่เจอแต่คนนี้ต้องเจอตอนกลางคืนที่ป้ายนั้นนะพี่
อ๋อ
มันจะเจอตอนเวลาที่ผมกลับจากเลิกงานส่วนใหญ่
เพราะว่าที่ถามเนี่ยเพราะว่ามันมีคำประโยคนึงที่ พี่แกบอกว่า กลับมาแล้วเหรอ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเนี่ยมันเหมือน
คือเขาก็ไม่เห็นผมกัน
ใช่ไงมันเหมือนกับว่า เขาก็ยังจำเราได้ถูกต้องไหม
เขาจำได้แล้วคือเขาไม่ได้ไปไหนคือเขา
อ๋อ แต่ในคืนนั้นน่ะคุณแจ็คเขาเห็นว่าเขาเนี่ยกินผัดไทยของเราแบบเอร็ดอร่อยเลยแต่ที่ไหนได้ผัดไทย ในโลกแห่งความจริงก็คือยังอยู่ในห่อเหมือนเดิม
ใช่ครับมันไม่ได้มีใครกินเข้าไปไม่มีหมากินแล้วยังอยู่ที่เดิมเลย
โอ้ แล้วยังทราบไหมครับว่า จากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะ มีใครเอาศพเข้าไปที่ไหนหรือไปทำอะไรแบบเนี้ยเออ
อ๋อเป็น คือแฟนก็ไปสืบมาแล้วก็เป็นมูลนิธิเข้ามาครับเป็นรายญาติเขาก็มีใช่แล้วก็อย่างที่เราบริจาคกันหรือว่า
อ๋อเป็นศพไร้ญาติไป โลงศพ
ทำบุญกันน่ะ
อืมๆครับ
ลงศพที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย คือนี่เลยครับ ทุกบาทก็คือจะไปที่นี่
อืม
ครับ
อะก็ถือว่า เป็นเพื่อนร่วมทางหรือว่าเป็นเพื่อนที่บนโลกนี้อยู่ด้วยกันนะเป็นโลกเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เรามีน้ำใจให้กันซึ่งกันและกันอะนะผมอยากจะบอกว่าบางครั้งไม่ต้องอาจจะเป็นเพื่อนมนุษย์หรอกครับขนาดเขาเป็นสัตว์เป็นหมาสักตัวหนึ่งเนี่ยบางทีเรา แบ่งของกินอะไรให้เขาเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกดีกับเราเลยเห็นเปล่า รอคอยอะไรแบบเนี้ยมีเหมือนกันโอ้นะครับ
ครับ ครับ
เฮ้ยเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีความน่ากลัวสักเท่าไรแต่ว่ามัน
ไม่ได้
รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ
ความรู้สึก
ถูกต้อง
ผมเชื่อนะว่าเป็นพี่หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ฟังอยู่ถ้าเป็นเหมือนผมนะผมคิดว่าทุกคนก็ต้องทำแบบนี้แล้วผมก็แต่มันอยู่ที่ว่าบางทีเนี่ย
ครับ
เราจะกล้าเข้าไปไหมคือคนบ้าขนาดนี้ผมว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่คงไม่กล้าเข้าไปหรอกเพียงแต่ว่าผมอ่ะค่อนข้างที่ผมเจอคนเยอะวันวันหนึ่งผมดูแล้วผมจะดูออก
ถูก เออ คุณแจ็คเป็นผู้ชายด้วยไงคุณแจ็คเป็นผู้ชายด้วยแต่เป็นผู้หญิงเขาคงอาจจะไม่กล้าเข้าไปอะไรเงี้ยนะ
ว่าเขาไม่ได้บ้าพี่ ใช่ครับ ครับ
เออๆอ้าวก็ต้องดูหลายๆอย่างเลยนะครับบางคนก็ไม่ได้เจอกับคนที่ ดีบางคนเขาก็อาจจะเป็นโรคจิตก็มีนะระวังด้วยเนาะ
เป็น
อืม
ครับทางที่ดีก็พยายามหลีกเลี่ยงถ้าให้คนที่เขาพร้อมดีกว่านะไปดูครับ
ๆครับ อืมได้ครับให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการไปอะนะโอเคนะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับผัดไทยนะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากคุณแจ็คแล้วก็ ก่อนวางสายมีอะไรฝากสักนิดไหมครับ ฝากผัดไทยไหมครับ
ผมเหรอครับ ไม่นะพี่ผมไม่มีอะไรฝากแล้วพี่
<chuckles> ครับได้ขอบคุณมากที่มาเล่าให้เราฟังนะแล้วก็
มีแต่ ครับผม
ก่อนที่จะวางสายไปคุณแจ็คดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมครับผมพี่เป้เช่นกันครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ